วันนี้เรามาทำสูตรไล่แมลงจากไชยากันนะคะ ยางจากต้นไชยาจะมีไซยาไนด์ซึ่งสามารถไล่แมลงได้ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนหรือว่าแมลงปีกแข็งนะคะ เราจะมาสกัดน้ำหมักง่ายๆจากไชยา เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ พ่อวาลุยสวนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำหมักจากไชยานะคะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาตัดเอากิ่งไชยาก่อนค่ะ จะเอาเลือกต้นที่ไม่แก่และไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ต้นไชยาจะมียางนะคะ ยางจะมีสารไซยาไนด์ค่ะ ซึ่งสามารถไล่เพลี้ยหนอนหรือว่าพวกแมลงปีกแข็งได้ดี จะสังเกตได้ว่าต้นไชยาเนี่ยจะไม่มีพวกแมลงอะไรมารบกวนเขาเลยนะคะ และยางของไชยาก็จะมีทุกส่วนของต้นไม่ว่าจะเป็นลำต้นก้านใบยอดที่เรานำไปกินนะคะ จะหักให้ดูเลยค่ะ อันนี้คือยอดนะคะ จิ้มน้ำพริกอร่อยเลยค่ะ จะมียางนะคะ เห็นไหมคะต้องระวังนะคะสำหรับคนที่มีผิวบอบบางค่ะ เมื่อได้กิ่งไชยาที่ต้องการแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำน้ำหมักกันเลยดีกว่าค่ะ กิ่งนี้คือที่เราตัดมานะคะ เราก็จะหาค้อนหรือว่ามีดนะคะ มาทุบค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอากรรไกรมาตัดให้เป็นชิ้นๆค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็หาขวดน้ำเหลือใช้แบบนี้นะคะ เอามาบรรจุค่ะ เราก็จะใช้ขวดประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็เอาไชยาที่เราทุบนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเข้าไปค่ะ เติมน้ำให้เต็มขวดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ วางทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ขวดนี้เราเพิ่งทำเสร็จนะคะ ยังใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องหมักทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะ ส่วนอันนี้เราทำไว้หลายวันแล้วล่ะค่ะ และเราก็ใช้ไปตั้งหลายรอบด้วยนะคะ วิธีใช้นะคะก็จะง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมให้ดูนะคะ เราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะต่อน้ำหมักของเราประมาณ สี่ถึงห้า ฝาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการกะกะเอานะคะ ฝาขวดเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีซีได้นะคะ ก็คือเป็นการกะเอานะคะทุกคน ก็ใช้ประมาณสัก สี่ห้า ฝาก็จะได้ประมาณสัก สิบ ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร หรือว่าถ้าใช้เยอะๆนะคะ สูตรของเขาก็คือน้ำ สิบ ลิตรต่อน้ำหมักนะคะ น้ำหมักก็จะ หนึ่งร้อย ซีซีค่ะ เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถไปฉีดพ่นเพื่อไล่แมลงหนอนเพลี้ย หรือว่าพวกแมลงปีกแข็งได้เลยนะคะ สูตรนี้เราจะทำประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เคยถามมานะคะว่าจะมีสารไซยาไนด์ตกค้างพวกผักผลไม้ที่เราจะเอาไปกินไหม จะไม่มีการตกค้างใดๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าเราก็จะฉีดพ่นซ้ำ สองสาม ครั้งต่อสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อวาลุยสวนด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ